อันนี้ จานเจ๋งเลยจานเจ๋งเลยเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
ตายไป
เอา อันนี้สิต้มไก่ อันนี้ไอ้ใหญ่เฮาเฮ็ด ผัดหยังก่อน ผัดเผ็ดว่าซั่น
เผ็ดครับเผ็ด
ผัดเผ็ดกับลาบ
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
ลงแล้วเนี่ยงวดที่แล้วเขาเบิ่ง71คน76คนหนึ่ง
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
โอ้เสียดายไปเอาโทรศัพท์ใหญ่มา วิธี เฮ็ดลาบ อันนี้ไก่บ้านเนี่ยซื้อมาตัวละ100 2ตัวได้น้อยๆหนึ่ง
ไก่แจ้ไก่แจ้
ไก่แจ้โอ้ขายแพงเนาะ สัก3ตัวนี่ก็บ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้ต้มสดน้ำ อันนี้สูตรอุบลได้นี่
สั่งส่งมาจากอุบล
โอ้ยของ กุ๊กอุบล อันนี้ยังครับเมนูยังเนี่ย
ลาบลาบ
ลาบครับโอ้ลาบเลยพี่น้องเลย สายลาบ กินและสีได้โชคได้ลาบ
วันไปก่อน
ดวนไปก่อนมาสั่น
แรงนี่มาเฮ็ด
จับเข้าให้ นี่แหละของแซ่บ อันนี้เครื่องผัดเผ็ด มีพริกกระเทียมข่าตะไคร้ แล้วก็หอมใหญ่
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังเนาะเสียตัว จะทายมัน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวสวยลงเองลงเอง น้ำรั่วไหล
เชฟนี่สั่งตรงมาจากอุบลบ่ได้นี่ บ่ได้ <laughs> import มาจากอุบล
มันบอกวัวครับ
เพราะว่า
เดินทางมาหลายพันลี้
เพิ่นเดินทางมาหลายพันลี้เพื่อสิมาเฮ็ดเมนูไก่ไก่หยังก็ ไก่แจ้
ไก่แจ้
โอ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้
มันก็สิแซ่บแล้ว
โอ้
กันไหนก็กินไก่ป่า
โอ้แต่ไก่ป่าบ่ได้เด้มันผิดกฎหมาย
ไม่ใช่กันกับนกเขา
โอ้
เนี่ยนี่แค่
สุดยอดเลยแล้ว
ตัวน้ำอะไร มื้อแลงยังมาเบิ่ง
มื้อแลงยังมาเบิ่งเดี๋ยวเอาไปตัด
ส่วนไปซื้อ
เออ
ตัดต่อตัดต่อ
พักก่อนพักก่อน
ตัดต่อคลิป